Sofa bed the best design.
สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มีเป็นโซฟาเบดรุ่นใหญ่อันนี้เหมาะสำหรับ บ้านที่มีพื้นที่ค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโซฟาไซส์ครอบครัวเลยนะครับ ความกว้างของเขานะครับจะอยู่ที่3เมตร20นะครับ อันนี้ก็คือวัดสุดแขนเลยนะ แต่แขนซ้ายถึงแขนขวาวัดสุดเลย3เมตร20นะครับผม ความสูงจะอยู่ที่115 Cm นะครับ ฟังก์ชันมีอะไรบ้างครับคุณปัญญา
ฟังก์ชันสำหรับโซฟาตัวนี้นะคะ สามารถดึงขานอนได้ค่ะ
อย่างผู้หญิงตัวเล็กๆก็ดึงได้เนาะง่ายๆสบายๆต่อไปครับ
มีหลุมแก้วให้ฝั่งละ2หลุมค่ะสำหรับ น้องๆนะคะ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่นะคะ ต้องการที่จะวางเครื่องดื่มนะคะ ก็สามารถวางที่แขนโซฟาได้เลยค่ะ อีกทั้งนะคะเรามีแขนกล่องนะคะ เอาไว้เก็บของนะคะ สามารถเปิดจากด้านในแล้วก็เก็บของได้เลย ตัวอย่างเช่นเก็บหมอนลงไปแบบนี้ก็เก็บได้นะคะ
ยังไม่พอนะครับ สำหรับ บอกแล้วว่าอันนี้คือโซฟาสำหรับครอบครัวเนาะเพราะฉะนั้นหัวของเขาแต่ละหัวนะครับ4เบาะทั้งหมดจะเป็นแบบเบาะปรับอิสระหมดเลยนะครับผม แล้วแต่ตามใจใครอยากนั่งใครอยากนอน ปรับได้เลย นะครับทุกเบาะปรับได้ทั้งหมด3ระดับนะครับผม เช่นเคยนะครับโซฟาของเราโซฟาเบสของเราทุกรุ่นนะครับสามารถเปลี่ยนสีเปลี่ยนวัสดุหุ้มได้นะครับผมลูกค้าสามารถเลือกได้นะ วิธีเก็บก็เก็บง่ายๆแบบนี้ดันเข้าไป ง่ายๆนะครับ เบาะตัวนี้นะครับมีความแน่นนะครับสำหรับลูกค้าที่ไม่ได้ชอบเบาะนุ่มยวบจนเกินไปนะครับรุ่นนี้เขาก็จะมีความแน่นขึ้นมานะครับนั่งอิงได้สบายๆเลยนะครับหัวของเขาจะเป็นหัวนวมอย่างนี้นอนอิง สบายพูดแล้วก็อยากจะนอนเลยนะคะ <laughs> โอเคนะครับผมก็ยังไงวันนี้ก็ขอจบการรีวิวโซฟารุ่นนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าเนาะว่า คลิปต่อไปจะมีโซฟารุ่นไหนมารีวิวให้คุณลูกค้าได้ชมกันอีกนะครับผมยังไงวันนี้พวกผมสองคนเดี๋ยวขอตัวไปนอนก่อนนะครับเพราะว่าโซฟานุ่มน่านอนมากนะครับผมยังไงเราก็ลาไปก่อนนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ